รายการนี้คือรายการที่แบบส่วนใหญ่ที่ผมฟังอ่ะผมก็จะแบบพูดถึงความรักใช่ไหม
แล้ว
เออไม่ไม่อยากมาพูดพาดพิงถึงอดีตที่ผ่านมา กลัวกลัวกลัวจะไปกระทบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
คือบังเอิญมีอดีตเยอะมากว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วแบบผมก็แบบเอ๊ะสติเราดีหรือยังที่จะมาออกรายการ
อ๋อ
ที่จะให้ เป็นเขาเรียกว่าไปเล่าประสบการณ์เพื่อให้คนอื่นพัฒนาตัวเองเพราะตัวเองเนี่ยยังไม่พัฒนาเลยตอนนั้นเลยไม่กล้ามาออกครับพี่
แล้วทำไมวันนี้ถึงคิดว่า
เอ้ย
มาแล้วมาสักที
เอ่อ มันตกผลึกมาเรื่อยๆครับพี่
อืม
อืม
แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าผมพร้อมแล้วที่จะมาคุยมาแชร์ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยพี่อ่านเป็นคนพูดบอกว่า
อืม
ปั้นพี่ดูแลน้องเอง
อื
อ
รายการแบบ
ม
ืม
แล้วผมก็เชื่อ
เอาจริงๆนะคะรายการของเราดูแลแขกรับเชิญทุกคน
ครับผม
ถูกต้องถูกต้องจริงๆจริงๆ
ค่ะค่ะ
จริงๆ
จริงๆอืม
ครับคือ
ไม่ได้มีความตั้งใจอะไรใดๆที่จะพาดพิงถึงใครแต่อยากให้ชีวิตหรือความรักประสบการณ์ของเรามันเป็นบทเรียนของคนอื่นจริงๆ
ครับผมแต่สุดท้ายปั้นก็แบบปั้นตั้งสติได้ละคือตอนนั้นมันก็ปัญหาเกิดจากตัวเองปัญหารุมเร้ารายการไม่ได้มีผลกับเราแหละเรามีผลกับตัวเองว่าแบบ
ค่ะ
อืมเราจะพูดอะไรเดี๋ยวนี้คือเป็นคนที่ระวังคำพูดมากอะพี่
อืม
แล้วก็พยายามอยู่ให้แบบเงียบที่สุดไม่แปรเปลี่ยนไปตาม
อืม
กระแสอะไรก็แล้วแต่
อืม
ค่ะนะคะปั้นจั่นในวัยเด็กเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าบอกว่าเกเรก็เกเรตามวัยนะพี่ผมเป็นนักกีฬาผมเล่นกีฬาเป็นหลักเลยตั้งแต่ประถมเกเรเกตุงมากมายมันก็จะไม่ค่อยมีเพราะตื่นเช้าเนี่ยคุณพ่อไปส่งละเราซ้อมกีฬา
อืม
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 ตกเย็นเราซ้อมกีฬา
เล่นอะไรเป็นหลัก
ค่ะ
เล่นฟุตบอลฉะนั้นเราจะไม่ค่อยข้องแวะกับอะไรเช่นแบบอะไรที่มันเกมอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลับบ้านเราเหนื่อยละแต่ว่า เราเป็นนักกีฬาเราก็จะตามมาด้วยแบบเราชอบเล่นกีฬาเราไม่ชอบเรียนอ่ะ
อืม
แล้วเราก็จะแบบอ่าเราก็จะซ่าตามปกติคือสมัยก่อนตอนโรงเรียนเราไม่มีแฟนนะเราเป็นสามแยกปากหมา
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะแซวทุกคนตั้งแต่เพื่อน คนที่เราชอบยัน รุ่นน้องอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้เป็นตั้งแต่เด็กเลย
เป็นตั้งแต่เด็กเลยแซว
<laughs> นี่ถูกหลอกด่านะเนี่ย
เอ๊ะคำถามเมื่อกี้ยังไงนะ
แต่ก่อนผมแต่ก่อนผมเป็นเหมือนหัวโจกร่าเริงมากเราไปไหนเสียงดัง
เออ
อืม
ค่ะ
อยู่ในโรงเรียนเสียงดังโดดเรียนมีแอบสูบบุหรี่มีตอนม.ปลายเริ่ม เริ่มดื่มเป็นละมันจะมีร้านหมูกระทะข้างๆเรายังรักดีหน่อยเราก็จะเอาทุกวันศุกร์ถ้าเราจะไปกินหมูกระทะกับเพื่อน
อ่า
เราก็จะถอดเสื้อนักเรียนออก
อ่า
อ๋ออ่ะอย่างน้อยยังยังมีจิตสำนึก
อ่า ครับ
ใจเย็นใจเย็นค่ะ
เอ๊ะไม่ได้ตั้งใจด่านะเนี่ย
พิธีกรรายการนี้ยังไงนะ
ถอด ถอดเสื้อนักเรียนออกใส่เสื้อยืด
อ่าค่ะ
แล้วก็นั่งกินแบบเบียร์กันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ค่ะค่ะ
ทุกวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็กลับรถไฟฟ้า
อืม
อืม
ไม่มีเรื่องความรักเลยเหรอ
ความรักน้อยมากเพราะว่าเราเล่นกีฬาพี่เราเล่นกีฬาความรักนี่แปลกมากเข้ามหาลัยผมยังปีสองผมยังไม่มีความรักเลย
ไม่เคยไม่เคยปิ๊งไม่เคยมีแฟนไม่เคยจีบ
ปิ๊งปิ๊ง
อืม
จีบแต่ว่าแบบ
แต่ไม่เคยมีใครกล้าเข้ามาเป็นแฟนเรา
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบโอ้โหเป็นหลักขนาดนั้นว่าแบบ
อืมอืมอืม
ตื่นเช้าโอ้อยู่กับแฟนอย่างนั้นน่ะคือ
แล้วเอาแล้วเอาจริงเราเราไม่ได้เป็นแบบสาวกรี๊ดอย่างนี้เหรอ
ผมว่ามีคนกรี๊ดมันจะมีน้องๆบ้างตอนเราเรียนจบแบบเอาของมาให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าแบบเป็นรุ่นพี่ที่ดูอบอุ่นไหมมันไม่ได้อบอุ่นน่ะรุ่นพี่
ค่ะ สาวสาวกลัว
รุ่นพี่ปากหมาแบบเห็นอีพี่ปั้นอยู่นี่ปั๊บเดินฉีกออกไปอีกทางดีกว่าโดนแซวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>